สาวผัวเปลอขอเสียงหน่อยเออ
อิ๊ว
เฮ้ย ผู้สาวผัวเปลอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไป ขอมีสุขใจ สักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจะเป๊กจังคอยออกอาการจุมผัวเปลือนำกันมาเด้อมา
อ่ะเมตตานักร้องได้นะคะ
มวน
เมตตาได้นะคะ
เฮ้ย เอาเพื่อพี่น้องชาวสร้างทุกคนนะคะได้ยาไปบ้านสุบ้านสุบ้านเด้อ
ไอ้เยอะไอ้เยอะ
เหมาเลยค่ะคุณแม่ค่ะเหมาเลยค่ะเหมาเลยค่ะ
<laughs> หัวเปลือกันหมดเด้อมีมีข่อยผู้เดียวนี่นั่งอยู่ผัวมีอยู่
ค่ะ หมอลำเก่าหรือเปล่าเสียงดีแท้หมอลำเก่าหรือเปล่าแม่บอกนะคะ
โอ้ ยบ่แม่นดอกคุณแม่ร้อง เล่นร้องหัวไปสั่นละค่ะถึกแน่บ่ถึกแน่
สี่
หมอลำตกงาน เฮ้ยเฮ้ย
ยายยาย
ผู้สาวผัวเปลอขอเสียงหน่อยแล้
ย่าเหลือสองร้อยมัดแล้วนะคะคุณแม่
วเออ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 
ย่าเหลือที่สองร้อยมัดสุดท้ายนะคะ
ผู้สาวผัวเปลอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แลกเลวทำเดียวอย่างไรก็เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะญาเจกอย่าอายอย่าด่านินทาลูกไป
<laughs> ไอ้ยายาเจ๊กละ
ขอมีสุขใจ สักวันเถิดนะ
<laughs>
หักลูกหักผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆเมื่อตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คงสุขสันต์ยกก่อนจะเป๊กคอยออกอาการสุมผัวเปลือนำกัน
ยาสองร้อยมัดสุดท้ายค่ะคุณแม่
มาเด้อมา
มานะคะคุณแม่แจกช่องที่ยังไม่ได้ได้นะคะ
มวน ชมรมผัวเปลือนำกันมาเด้อมา มวน บ่ได้เฮ็ดหยังผิดมาพูดมาร้องเพลงเด้อแม่ยา
ไอ้เยอะไอ้เยอะ <laughs> โอ้โหลูกไผ่นี่ลูกไผ่
มาร้องเพลงเด้อค่ะผัวก็อยู่ตรงนี
อะ อ่าลูก้ไผ่อย่าเจ๊กเด้อนี่ค่ะ <laughs> อ่าต่อไปต่อไปนักร้องใครอีกนะ
ลูกไปยากเจ๊กเด้อกัน
วายุวายุจะเอาย่าไหมวายุ เร็วๆเทวลิตเทวลิตมาร้องเพลงเร็วๆย่าเหลือสองร้อยมัดแล้วนะคะท่านไหนจะแจกนะคะสองร้อยสามสองร้อยมัดอะ สองร้อยมัดแล้วนะคะท่านไหนจะแจกมาเด้อนะคะเหลือแปดบ้านที่ยังไม่ได้นะคะมีตุ้มทองมีปุกกี้มีสมบูรณ์ อาสมใจวายุแสนดีอลินนะคะวายุได้อยู่เทวลิตเทวลิต อ่าเทวริตเพิ่งมานะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะยายเพิ่มทรัพย์ก็ได้สิบมัดเนาะ เออนะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ เพิ่มเติมบ้านที่ได้น้อยๆด้วยนะคะเพิ่มทรัพย์
ยามอยู่กับผู้วัว ยา